ระเบียบกระเป๋าในกระเป๋านะคะราคาแรงเหมือนกันที่เมืองไทยเห็นขายไม่แพง
ขึ้นโอเคแล้วนะครับ อันนี้คือโอเคนะครับ เพราะว่าตัว K มันไม่สามารถ ยื่นไปได้นะฮะ โอเค
ก็มาเรียนแถวนี้ได้
หุงข้าวได้เยอะมาก
ใช้
นะฮะ ประมาณ 4-5 คนไหวนะครับ คือ 1.8 ลิตรนะ สวัสดีครับ มีของมาส่งนะครับ ตอนเที่ยง 20 นาทีนะครับ วันนี้ อันนี้เป็นของที่ คุณพ่อสั่งนะครับ เดี๋ยวเป็นอะไรมาดูกัน นอกเรื่องหน่อยนะครับ อันนี้ นี่คือการห่อสินค้าที่ สิ้นเปลืองทรัพยากรนะฮะ ดูสิ ยัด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 มา จริงๆ แค่ห่อเนี่ยนะ มันก็น่าจะ ห่อรอบกล่องอะสัก2ชั้นอะพอแล้ว ก็อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวให้ดู หม้อหุงข้าวนะครับ Toshiba รุ่น RC-18NMF นะครับ This is Toshiba Digital Rice Cooker RC-18NF NMF นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ มีใบรับประกันนะครับ รับประกัน หมดอายุประกัน February 2022 นะครับ ก็ปีหน้ากุมภานะ แบบนี้นะ ก็มีคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะบอก อันนี้รู้สึกมันเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ล่าสุดนะ แต่ที่ซื้อเดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะครับ แอน คู่มือไทยนะครับ ควรอ่านนะครับ ถ้าคิดว่าอยากจะใช้ประโยชน์จากหม้อ ให้เต็มความสามารถของเขา แพ็คมาดีมาก เขาซีลอะไรแบบ เขาใช้ตัวเนี้ย ล็อกกันไปล็อกกันมาดีมากนะฮะ แกะออก เดี๋ยวมาดูหม้อกัน เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ใหญ่มากนะ ขนาด 1.8 ลิตร เพราะอันเก่าใช้Toshibaประมาณน่าจะครึ่งลิตรหรือเกือบลิตรแต่ไม่ถึงนะครับ ประกัน 5 ปีนะครับ มีบอกเวลานะ แล้วก็ตรงนี้สีส้มนะครับ เนี่ย มีปุ่ม ไฟสถานะต่างๆนะครับ นี่อุ่นข้าว หุงเร็ว แล้วก็อุ่น อันนี้ข้าวขาว นะฮะ อันนี้ หุงข้าวแบบเร็ว อันนี้อุ่น อันนี้จับเวลานะฮะ ต่างๆ ตั้งเวลา จับเวลา อันนี้ยังไม่รู้ นี่เมนูต่างๆนะฮะ คงจีน่าจะแปลว่าข้าวต้มนะ อันนี้ keep warm นะครับ หรือหุงหรืออุ่น อันนี้ข้าว
สำหรับคนพิการทางสายตานะครับตรงปุ่มเขาก็มี
mix rice ไม่แน่ใจว่ายังไง อันนี้ยกเลิกนะ เวลาที่ตั้งมานี่คือไม่ตรงนะ
สัญลักษณ์ให้คุณสัมผัสได้นะครับ
รู้สึกว่าอันนี้จะแกะได้ แต่ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร สิ่งที่แถมมาก็คือ ทัพพีข้าว ที่ตวงข้าวนะฮะ อันนี้ ใช้ทำอะไร นึ่งเหรอ ปลั๊กนะครับ ปลั๊ก แล้วมีเสียงมาละ เสียงสว่านมา เดี๋ยวต้องหยุดพักก่อนนะครับ มาต่อนะครับ อันนี้คาดว่าจะเป็น ที่วางทัพพี อันนี้สติกเกอร์นะครับสำหรับคนที่ ไม่ทราบภาษาอังกฤษ ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะครับ ใช้สติกเกอร์นี้แปะไว้ที่บนหม้อนะ นี่นะครับเขาก็มีกระดาษรอง ก่อนที่จะเอาหม้อใส่ เหตุที่ซื้อก็เพราะอันนี้ตัวหม้อนี่ มันหนามาก เพราะว่า พ่อเคยใช้หม้อรุ่นเล็กนะฮะ แล้วก็ติดใจหม้อรุ่นนี้นะครับ คือมีความหนา ไม่ใช่เคลือบแบบทั่วๆไป คือมันเหมือนมากันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย แล้วถ้าไปดูยี่ห้ออื่นคือ มันจะเป็นแค่บางๆ แล้วก็เคลือบเทฟลอน แต่อันนี้คือมันหนา คือหนักมากอ่ะ หนักกับหม้อที่เราใช้ต้มตุ๋นทั่วๆไปอีก ให้ดู ความดีของหม้อแล้วข้าวเวลาอุ่นข้าวแล้วมันจะไม่ติดก้นนะฮะ มันจะไม่ติดก้น เห็นไหม เนื้อดูความหนาเขา ของจริงหนาแล้วหนักนะฮะ หนักแบบหนักอ่ะ แบบถือเป็นดัมเบลได้เลยเนี่ย คิดดู แพ็คมาเรียบร้อยดูดี ก็คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนเย็นหุงข้าวก็ จะ ทำให้ดูสาธิต อันนี้ไม่รู้ไม่กล้าแกะ อ๋อแกะได้ละนี่ อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่ามันเป็นอะไร ที่เก็บอะไรล้างออกได้ไหม ที่เก็บน้ำกดเข้าไปก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูด้านหลังกันเนาะ อันนี้เสียบปลั๊กนะฮะ ต้องเสียบปลั๊ก นี่ เลขที่บริการนะครับตามนี้เลยนะครับ ใครซื้อก็ติดต่อตามนี้เลย เนาะ เหมือนไอ้คลิปตู้เย็นอะคือ มีคนมาถามก็ ถามช่างแถวบ้านหรือตามนี้เลยถ้ามันอยู่ในประกันก็โทรหาเขานะฮะ ดีที่สุด นี่ผลิตวันที่8ให้ดูนะครับ8 เดือน 10 ปีที่แล้วเนาะ ผลิต Made in Thailand นะครับ Made in Thailand ของ Made in Thailand ดีนะครับ ตอนผมอยู่อเมริกาก็ยังชาร์ปนี่ก็ ไมโครเวฟ Made in Thailand แต่ก็ไม่ขายในไทยนะ นี่น่าจะเป็นที่ ติดไอ้นี่ ที่วางทัพพี เราคงไม่ได้ใช้หรอก ก็ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวถ้าหุงข้าวแล้วยังไงก็ จะให้ดูสีสวยนะครับมีสีขาวกับสีน้ำตาล อันนี้สีน้ำตาลเข้มเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ว่าเช็ดหม้อหุงข้าวบ่อย คือไม่ใช่บ้านสะอาด อะไรมากมายก็ซื้อสีนี้ดีที่สุดนะฮะซื้อมาในราคา รวมส่งก็ 2,320 นะครับ จาก Shopee ร้านอื่นก็แล้วแต่ต่างกันไปแต่ถ้าซื้อในช็อป ซื้อใน Official ของตัวร้านอย่างเป็นทางการของ Toshiba ก็น่าจะ 2,700 นะ แล้วแต่ชอบก็เดี๋ยวไปดูตอนหุงข้าวเสร็จ สวัสดีครับเมื่อกี้คือ ตรงนี้นะฮะมันขึ้นว่า C แล้วก็เว้นวรรค14 ที่ไม่ใช่เวลานะฮะ C 14 ก็โทรไปถามศูนย์ Toshiba นะฮะ ศูนย์ Toshiba ก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะไฟเข้าไม่เสถียรก็ให้เปิดฝาแล้วเอาหม้อออกแล้วก็เช็ดแผ่นสีเงิน ที่เราจะต้องเอาหม้อลงไปวางนะฮะ ก็ จริงๆเราไม่ได้เช็ดหรอกแต่เราคิดว่ามันเป็นเพราะไฟอาจจะเข้าปลั๊กเปิกอะไรอาจจะเสียบไม่ดีคือปลั๊กต้องเสียบเข้าไปค่อนข้างสนิทเลยนะฮะ คือให้สนิทเลยไม่ให้ยื่นออกมาเลยนะฮะ เดี๋ยวกดให้ดูอันนี้คือสนิทแล้วนะ นี่นะครับ เมื่อกี้โทรไป 025117777 นะฮะ ก็ตอนนี้หุงได้แล้วนะฮะ ก็กดหุงเนี่ย keep warm นะฮะ มันก็จะขึ้นเนี่ยเห็นไหมไฟที่เข้าขาวนะรู้สึกว่าถ้ากดอีกครั้งนะจะขึ้น ให้ หุงไวเดี๋ยวจะลอง ไม่ทันละมันต้องตั้งแต่แรกเนาะ ตั้งแต่แรกเดี๋ยวลอง cancel ดู นะพอ cancel แล้วมันหายนะเดี๋ยวกด2ครั้ง1 2นี่เห็นไหม ให้ดู นี่มันขึ้นมา quick cook stream แล้วนะครับ ก็ปรุงแบบไว เดี๋ยวยกเลิกไปก่อน อันนี้รู้สึกเป็นข้าวกล้องนะครับที่บอกไว้เป็นข้าวกล้องนะ ส่วนเวลาชั่วโมงอะไรเนี่ยผมยังตั้งไม่เป็นนะฮะ ก็คิดว่าควรจะอ่านคู่มือให้ละเอียดดีที่สุดนะฮะเอาง่ายๆก็คือถ้าไม่ต้องการทำอะไรก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ ถ้าปรุงก็กดปุ่มนี้ครั้งหนึ่งถ้าครั้งหนึ่งไฟก็จะขึ้นตรงนี้ ถ้าเอาแบบไวก็กดปุ่มนี้ กดปุ่มคุก2ครั้งไฟก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะ ส่วน Keep Warm เนี่ยผมว่า น่าจะกดสัก3ครั้งหรือเปล่าเดี๋ยวลองนะ1 2 3ใช่3ครั้ง กด cancel ไปก่อน keep warm กด3ครั้งนะครับคืออุ่นกด3ครั้งเนาะ ส่วนอื่นก็ไปดูตามคู่มือแล้วกันเนาะอันนี้ โอเคกลับไปหุงปกติใหม่โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toshiba รุ่น RC-18NMF นะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูหม้อเก่า รุ่นนี้นะฮะหม้อเก่า เดี๋ยวให้ดูว่า รุ่นตระกูลพวกนี้หม้อหนาเหมือนกัน ถ้ารุ่นใหม่ๆนี่หม้อไม่หนาไม่อาจจะไม่ค่อยหนาเหมือนอย่างนี้นะด้วยความว่าเราชอบหม้ออย่างเงี้ย หม้อทรงหนาๆอย่างเงี้ยนะก็เลยซื้อ เนี่ยเห็นไหม มันจะดำเทา ให้สังเกตดูนะฮะถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่เราไม่รู้มันจะเขียนว่ารุ่นใหม่จะเขียนว่า Ultra Thick ก็คือ Ultra Thick ก็คือหนาหนามากประมาณนั้นแต่ว่าด้วยความเราไม่อยากเสี่ยงนะเราก็ยอมซื้อรุ่นนี้มา ซึ่งมันจะเก่ากว่าไอ้รุ่นที่เราบอกว่า Ultra Thick เนี่ยคือ Ultra Thick ต้องดูด้านไหนของหม้อ คือ เอาหม้อหุงข้าวเนี่ย มาดูนะครับมันจะเขียน Ultra Thick นะฮะ ด้านไหนของหม้อหุงข้าวนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากขอจบคร่าวๆกับ Toshiba รุ่นนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอาจจะมีเป็น EP 2 หรืออาจจะไม่มีนะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ ยังไม่จบนะครับเพิ่มเติมหน่อยอันนี้เราหุงข้าวแล้วใช่ไหมพอมันจะสุกนะครับเห็นไหม ไฟจะกระพริบ แล้วเลข12ก็คือว่า เหลืออีก12นาทีจนกว่าข้าวจะสุกนะครับอันนี้ คือที่เราควรต้องรู้นี่11นาทีนะครับ ก็คือข้าวจะสุกนี่นะ ผมก็เอาสติกเกอร์มาติดไว้นะครับเพราะว่าคนแก่ เขาอ่านภาษาอังกฤษอาจจะไม่รู้เรื่องก็นี่นะครับมันก็จะตรงกันยกเลิก cancel นะครับ หุงข้าวนะครับก็คือปุ่มนี้นะฮะ กดไม่ต้องแรงมากนะครับกดแรง พอประมาณไม่ต้องกดลึกแล้วกดหนักแช่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นกดปึ๊บคล้ายๆกับพวกเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้แต่ยังไม่รู้วิธีตั้งเวลาเนาะเดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มือทุกอย่างก็ถ้ามีคู่มืออยากให้อ่านเพราะบางทีมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับการ ใช้งานนะครับ ก็ของจริงก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะแต่ในรูปมันจะออกดำนะสีมันจะอ่อนกว่านี้หน่อยหนึ่งก็ดีสำหรับการใช้งาน จะได้ไม่ต้องมานั่งเช็ดกันบ่อยตัวนี้ถอดได้นะครับ ร้อนนะครับห้ามจับนะครับนี่ร้อนมากแล้วควันก็จะขึ้นออกมาตรงนี้ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ ก็พยายามอย่างแรกคือเสียบปลั๊กให้แน่นให้สนิทเวลาดึงก็เอานิ้วหนึ่งอ่ะดันฐาน ของไอ้ตัวรูปลั๊กไว้แล้วก็อีกมือหนึ่งดึงปลั๊กไม่งั้นกลัวสิ่งที่ผมกลัวว่า ไอ้ที่ฐานที่ติดกับ ฐานที่เสียบปลั๊กอ่ะของหม้อหุงข้าวอ่ะกลัวมันจะหลุดไงเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะแข็งแรงอะไรขนาดไหนนะฮะ ก็ สรุปตัวเนี้ยมันเด่นที่ไอตัวของภาชนะหม้อหุงของมัน คือหม้อหุงของมันดีเพราะเราใช้มาหลายยี่ห้อเลยเนี่ย บ้านผมมีหม้อหุงข้าวประมาณ 4-5 ใบนะอยู่กัน2คน แต่มาก็ต้องมาจบที่ Toshiba เพราะว่าคุณพ่อชอบ Toshiba มากคือไม่ได้ว่าติดแบรนด์นะครับเพราะว่าคุณสมบัติ ความคงทนของตัวหม้อหุงคือว่ามันอุ่นคือมันอุ่นข้าวแล้วมันไม่เป็น ข้างใต้มันไม่กรอบไงฮะ มันไม่เป็นข้าวตังไม่เป็นข้าวกรอบอย่างนั้น โอเคอันนี้จบจริงๆแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย